วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ เรื่องธรรมชาติของสิ่งสมมุติ ที่เราต้องเข้าใจตัวเราเอง จิตเราเอง ที่สมมุติเรียกว่าจิตนี่แหละ หาต้นเหตุ ที่มาของมัน ของความยึดถือทั้งหลาย เมื่อวางที่มาของความยึดถือทั้งหลายลงได้ ที่ไปนั้น เดี๋ยวมันไปของมันเองตามธรรมชาติของมัน เพราะไม่ว่าเราจะคิดอะไร จะทำอะไร มันก็วนอยู่ในโลกมายาสมมุตินี่แหละ นี่ก็สื่อสารด้วยความตั้งใจจะสื่อสารนะ แต่มันก็พลาดจากความจริงแท้อยู่ดี เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี